บรรยากาศเช้านี้ค่ะ หมอกหมอกปกคลุม ความหนาวเย็นปกคลุมทั่วทั่วทุกทิศทั่วทุกทาง สภาพบรรยากาศเช้านี้ของอังกฤษ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มานั่งมุมเก่ามุมเดิมนะคะ รอส่งลูกสาวที่หน้าโรงเรียนค่ะ วันนี้ภารกิจวันนี้ก็ <coughs> วุ่นกันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่า daddy ก็จะไปหาหมอไปให้ยาเพิ่ม คุณพ่อนางก็ออกจากบ้านตั้งแต่8โมง แม่สมศรีก็วุ่นทั้งลูกไหนจะต้องเตรียมของให้ตัวเอง เพราะว่าตัวเองก็ต้องไปทำงานเนาะไปส่งพี่ชายนางเสร็จแล้วที่หน้าโรงเรียน แล้วก็เลยรถมาจอดที่หน้าโรงเรียนมารอส่งลูกสาวค่ะ ผมอาจจะยาวปิดตานิดนึง เพราะว่า
No.
นางไม่ยอมให้แม่ตัดผมข้างหน้านะคะเพื่อนๆค่ะจะไว้นางบอกว่าอยากไว้เดี๋ยวอยากไว้หน้าม้า แต่ว่าไม่ยอมให้ตัดผมข้างหน้านะคะ ไม่ต้องหาวนะคะ คนสวยขาไม่ต้องหาวนะคะ หนูเตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนหรือยังวันนี้ Are you ready to going to school? And you, are you ready?
Yeah.
And you มีความสุขที่จะไปเจอเพื่อนใช่ไหมคะ Are you ready to go to see your friend?
Yeah.
Yeah ค่ะ
ค่ะ
มีความสุขใช่ไหมคะ
มีความสุขค่ะ
แปรงฟันหรือยัง
Yeah.
แปรงแล้วค่ะ
ค่ะ
แปรงแล้วค่ะ แปรงแล้วค่ะ พูดสิ
แปรงแล้วค่ะ
หน้าเต็มมาเลยนะคะ วันนี้สาวน้อยแบบหน้าเต็มมาก เพราะว่าหยุด2วันกินเยอะนอนอิ่มหน้าก็จะเต็มนิดนึงนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนที่แม่สมศรีจะบึงรถไปทำงานนะคะสภาพอากาศวันนี้ก็คือหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะก็หนาวเป็นปกตินะคะ หนาวเป็นปกติปกคลุมทั่วทั่วอังกฤษเลยนะคะ ดีหน่อยที่ไม่มีหิมะ ดีหน่อยที่ไม่มีฝนนี่ก็คือเป็นข้อดีของการไม่มีหิมะและไม่มีฝน แต่ว่าความหนาวเย็นปกคลุมทั่วพื้นที่ทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะที่อังกฤษค่ะเพื่อนๆค่ะ นางก็พยายามมองทางเพราะว่านางมองดูเพื่อนนะคะว่าเพื่อนมาหรือยังนางมาโรงเรียนก่อนเพื่อน ก่อนไก่โห่ทุกวันแต่ว่ายังลงไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูก
I forgot my Ricey's Pisces.
ลงไปแล้วก็ไปยืนแบบว่ารอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวถ้านางเห็นเพื่อนนางถึงจะลงไปค่ะหนูพูดว่าอะไรคะ
I forgot my Ricey's Pisces.
หนูลืมอะไรพูดใหม่สิ
My chocolate.
จะเอามาทำไมไม่เอาช็อกโกแลตมาโรงเรียนค่ะ นางชอบเอาขนมมาแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่านางได้มาตั้งแต่ ตั้งแต่ good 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 ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆค่ะได้ขนมจากพี่สาวและพี่ชายมาเยอะก็ยังกินไม่หมดนะคะ ก็จะจิกมาโรงเรียนวันละ2-3ชิ้นเอามาแบ่งเพื่อนที่โรงเรียนด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินที่โรงเรียนนะคะ ก็คือจะเอาใส่กระเป๋านักเรียนไว้ พอเลิกโรงเรียนนางเดินกลับบ้านกับเพื่อนนางก็จะแบ่งระหว่างทางที่เดินกลับบ้านนางก็จะแบ่งให้เพื่อนด้วย <coughs> ที่โรงเรียนที่นี่ไม่มีการซื้อขายซื้อขนมซื้อของกินที่โรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะโรงเรียนประถม โรงเรียนประถมก็คือสาวน้อยจะไม่มีการได้เงินค่าขนมจากบ้านถือมาที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าไม่มีของขายที่โรงเรียน ก็คือเวลาพักเที่ยงทางโรงเรียนเขาจะจัดสรรปันส่วนให้อยู่แล้วว่าคนไหนได้อาหารฟรีคนไหน ห่อเขาเรียกว่าพระล่น อีดะ somebody ก็เขาเรียกว่าพระล่น
What?
when you bring the food from
Home.
home อีดะคอพระล่น yeah พระล่นก็คือแม่อาจจะออกเสียงไม่ถูกนะคะ ก็คือจะห่อข้าว ห่อพวกเป็นแซนด์วิช ห่อผลไม้มาทานที่โรงเรียนด้วย ก็คือเด็กแต่ละคนทานไม่เหมือนกันบางคนไม่ทานเนื้อสัตว์ คุณครูเขาก็จะจับแยกเป็นพิเศษ แต่ว่าน้องซันล่าก็คือได้สิทธิพิเศษก็คือได้อาหารฟรีที่โรงเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่เข้าอนุบาลจนถึงจะจบป.6 ก็คือทางรัฐบาลเขาช่วยเหลือครอบครัวที่มีรายได้น้อยเนาะก็จะจัดสรรปันส่วนให้ในส่วนของอาหารกลางวันนะคะ เพื่อนๆขาแม่สมศรีจะไม่ได้เสียค่าอาหารกลางวันให้น้องซันล่าเลย อาทิตย์ละ 10 ปอนด์นะคะเพื่อนๆขาคิดดูนะคะ อาทิตย์ละ 10 ปอนด์ก็อาทิตย์หนึ่ง400 กว่าบาทนะคะ <coughs> แม่สมศรีได้ค่าอาหารของลูก2คนนะคะเพื่อนๆขาทั้งพี่ชายนางและนางนะคะ ก็คือแม่สมศรีจะไม่ได้เสียค่าอาหารส่วนนี้เลยมาโรงเรียนก็มาแต่ตัวนะคะ สมุดหนังสืออะไรเราก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะ ก็คือทางโรงเรียนเขาจะจัดเตรียมให้เราอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการเสียค่าอุปกรณ์การเรียนก็คือไม่มีเลยนะคะ เรียนฟรีที่นี่ก็คือฟรีจริงๆ มาแต่ตัวเราก็แค่เสียแค่ค่าชุดที่เราจะ
I see it.
<coughs> ค่าชุดนักเรียนค่ารองเท้าอะไรประมาณนี้ที่เราต้องเสียเองนะคะเพื่อนๆค่ะนางขออนุญาตแล้วนางเห็นเพื่อนแล้วโอเค Give me have a kiss have a nice day be good โอเคเดี๋ยวแม่โทรหาเวลาอยู่โรงเรียนนะ
I love you, Mom.
โอเค
Yeah.
have a nice day be good
Yeah, don't be too early and don't be too late.
โอเค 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 be good bye bye love you
Love
Love you ไปแล้วค่ะ แม่นางก็ไปโรงเรียนแล้วไปทำหน้าที่ของตัวเอง เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะขออนุญาตบึ่งรถไปทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าการเรียนที่อังกฤษเหมือนกับที่เมืองไทยไหมมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไหมแต่ว่าโรงเรียนที่ลูกแม่สมศรีอยู่ โรงเรียนที่แม่ลูกของแม่สมศรีเรียนนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็ถ่ายทอดออกไปในส่วนที่แม่สมศรีได้รู้ได้รับเห็นอาจจะไม่เต็ม100%ข้อมูลอาจจะไม่แน่นนะคะเพื่อนๆค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่สมศรีต้องขออนุญาตไปทำงานแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีที่ทำงานนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตขับรถไปทำงานค่ะ มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ กว่าจะมาถึงได้เนาะวันนี้ รถก็ติดรถติดมาก เตรียมตัวเตรียมใจไปสู้งานกันค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดน เขาพาทำอะไรเราก็ต้องทำเข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ต้องหลิ่วตาตาม ขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆขามีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปสู้งานนะคะ Thanks for watching. See you soon guys. ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ